เอ้ย อ่ะ สวัสดีครับทุกคนแก้วจาก Mobile Photographer นะครับ วันนี้แก้วอยู่ที่กรุงปักกิ่งประเทศจีนนะ เพราะว่าวันนี้แก้วเดินทางมาร่วมงานเปิดตัว vivo X ร้อย Series นั่นเองนะครับ ซึ่งงานเปิดตัวเนี่ยก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะว่าตอนนี้เป็นเวลา เกือบๆจะตีหนึ่งแล้วทุกคนเห็นปะ คือแบบว่างานเขาจัดยิ่งใหญ่อลังการมาก แล้วก็มีคนมาร่วมงานค่อนข้างเยอะนะครับ ในงานเนี่ยด้วยความที่เขาใช้เวลาในการพูดถึงตัว vivo X ร้อย Series ทั้ง สอง รุ่นย่อยนะ ก็คือ X ร้อย ตัวปกติแล้วก็ X ร้อย Pro นะครับ ค่อนข้างนาน ก็เลยทำให้เวลาที่เราจะได้แบบเล่นตัวเครื่องตัว test หรือว่าใช้งานในเรื่องของตัวกล้องเอาภาพมาให้ทุกคนได้ดูเนี่ย ก็ได้มาแค่นิดๆหน่อยๆเท่านั้นนะครับ แต่ว่าพิเศษที่สุด Exclusive มากๆนะ ก็คือทาง vivo เอาเครื่องมาให้เลยนะครับ นี่เห็นไหม เดี๋ยวเราจะแกะไปพร้อมกันเลยนะ ซึ่งเดี๋ยวแก้วเนี่ยจะมีโอกาสได้อยู่กับ vivo X ร้อย Pro ตัวนี้ประมาณ สอง วันนะครับ ก็คือวันนี้อยู่ที่ปักกิ่งใช่ไหม เดี๋ยวพอ เราแบบว่าผ่านคืนนี้ไปเสร็จปุ๊บ ช่วงเช้าเขาจะมีเป็นเวิร์กช็อปนิดหน่อยนะครับ แล้วแก้วก็จะไปที่เซินเจิ้นต่อ ซึ่งเดี๋ยวก็จะเอาเครื่องนี้ ไปใช้ในการถ่ายภาพถ่ายวิดีโอมาให้ทุกคนได้ดูกันด้วยนะครับ ซึ่งหลังจากที่ได้ดู present แล้วนะ จากคนที่เคยใช้ทั้ง vivo X เก้าสิบ Pro แล้วก็ vivo X เก้าสิบ Pro Plus เนี่ย แก้วรู้สึกว่าอันนี้เป็นแนวทางที่ค่อนข้างใหม่ เพราะว่า setup ตัวเลนส์ก็ไม่เหมือนเดิมนะครับ มีการเปลี่ยนหลาย ๆ อย่างที่ ยังไม่รู้ว่ามันใช้จริงแล้วมันจะ work แค่ไหนใช้คำนี้ละกันนะครับ แล้วก็ดีไซน์ตัวเครื่องน้ำหนักตัวเครื่องที่เบาลงเนาะ แล้วก็จะเป็นพวกสเปคของตัวฮาร์ดแวร์เนี่ยที่ไม่ใช่แค่เรื่องของตัวกล้องและทั้งตัว แรม ทั้งตัวชิปเซตเนี่ยเขาได้มีการร่วมมือกับ แบรนด์ที่เป็น partner ไม่ว่าจะเป็น Dimensity หรือว่าจะเป็นแบรนด์ Zeiss ก็ตามเนี่ย ที่ค่อนข้างลึกกว่าเดิมเยอะนะครับ อย่าง Dimensity เนี่ยแทบจะไปจูนด้วยกันเลยเนาะ แล้วก็อย่างทาง Zeiss ที่ทำเรื่องของตัวเลนส์ให้เนี่ยก็ได้มีการ ทำรูปแบบของชิ้นเลนส์แบบใหม่ที่เรียกว่า เอ พี โอ นะครับ เข้ามาใส่ในตัวนี้เป็นตัวแรก และไม่เคยอยู่ในสมาร์ทโฟนรุ่นไหนมาก่อนเลย แม้กระทั่งอย่างแบรนด์ Sony ที่เคยได้ใช้เลนส์ของ Zeiss เนี่ย ก็จะไม่ได้ชุดเลนส์ตัวนี้ ไม่ได้ไม่ได้วัสดุตัวเลนส์แบบนี้ละกันนะครับ อ่าไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกล่อง vivo X ร้อย Pro เครื่องนี้ไปพร้อมกันเลยนะ ตัวเครื่องที่แก้วได้มาจะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ตัวสเปคจะเป็นตามนี้เลยทุกคนดู RAM สิบหก กิก Storage ห้าร้อยสิบสอง นะครับ มาแกะไปพร้อมกัน ปึ๊บ ให้ดูฝากล่องกัน texture ของตัวฝากล่องตรงนี้ทุกคนเห็นปะ มันจะมีความเป็นลายหนังนิดนึงเนาะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเล่นระดับขึ้นมานิดหน่อยนะครับ แล้วก็มีโลโก้ ZEISS สะท้อนแสงอยู่ตรงนี้เหมือนเดิม แล้วพอเราเปิดฝาขึ้นมาด้านในก็จะเป็นแบบนี้ ทุกคนน่าจะคุ้นกันแหละ ใช่ไหม อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราหยิบตัวเครื่องมาก่อนเราดูอุปกรณ์ภายในตัวเครื่องก่อนนะครับอ่ะอย่างที่แก้วบอกนะว่าแก้วได้สีดำมา ตามนี้นะนี่ สีดำ อ่ะเดี๋ยวเราวางตัวเครื่องไว้ก่อนนะครับเรามาดูอุปกรณ์ภายในตัวกล่องก่อน เฮ้ย เคสเครื่องที่แถมมาในกล่อง ดูดีมากอะ่ะ ดูดิ คือมันเป็นเคสซิลิโคนนะแต่ว่า texture ด้านหลังอ่ะเขาจะมีการ ทำเป็นผิวที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะมี grip ในการจับถือที่แก้ว่าน่าจะค่อนข้างโอเคกว่าพวกเคสใสทั่วๆไปอ่ะอันนี้คือเคสนะที่แถมให้ในกล่องแล้วก็ จะมีอะแดปเตอร์ชาร์จนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ อันเบิ่มเบิ่มเลยอันนี้ก็คือความเร็วเท่ากับ vivo X เก้าสิบ Pro นั่นแหละแล้วก็สาย ซึ่งตัวสายเนี่ย เห็นนี่ไหม มันเป็น Type C แล้วหมายความว่าตัวสายก็จะเป็น ยู เอส บี Type C to ยู เอส บี Type C นะครับซึ่งตัวพอร์ตเอ่อ ยู เอส บี C ของ vivo X หนึ่งร้อย Pro เนี่ย จะเป็น สามจุดสอง Gen สอง นะครับอ่ะแล้วก็อันนี้เข็มจิ้มซิมตาม step เนาะ จะบอกว่าตื่นเต้นมากแต่ว่าเคสเราไม่เก็บนะเราเอาเคสออกมาเลยนะครับ อ่ะมาดูกัน นี่ อยู่นี่แล้ว อ่ะแกะออกมา คือต้องบอกว่า ตัวสีดำเนี่ยตัวลักษณะของตัวฝาหลังนะครับเขายังเป็น texture ในลักษณะ เอ จี Glass แบบนี้อยู่ก็คือเห็นปะ มันจะมีความลื่นๆถ้าใครจำ vivo X แปดสิบ Pro ได้จะจะเข้าใจว่า texture มันเป็นประมาณไหนนะครับ มันจะมีความลื่นๆป้องกันรอยนิ้วมือได้ดีประมาณนึงไม่ใช่ดีประมาณนึงดีมากๆเลยแหละแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะการเล่นแสงเวลาที่เราโดนแสงเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เห็นไหม มันจะมีความ glitter เบาๆอ่ะเดี๋ยวแก้วไปหยิบ vivo X เก้าสิบ Pro มาเทียบกันให้ดูรอแป๊บนึงนะ อ่ะ สีดำเหมือนกันด้วยจะได้ ดูเทียบกันไปเลยนี่ เป็นไง ชอบอันไหนมากกว่ากัน อ่ะ เป็นไง คืออันนี้ก็สวยนะ เอ็กซ์ เก้าสิบ Pro เนี่ยมันจะมีความเป็นหนังเนาะ เพราะว่าฝาหลังเป็น Vegan Leather แล้วก็มี belt line ตัดตรงนี้ แล้วก็โมดูลกล้องก็จะไม่ได้เต็มมาก แต่ว่าพอมาเป็น vivo X ร้อย Pro เนี่ย คือไอตัว texture ด้านหลังอาจจะไม่ใช่ Vegan Leather และกลับไปใช้ เอ จี Glass เหมือนเดิม แต่ว่าลักษณะการดีไซน์โมดูลกล้องอะดูดีมากนะครับอ่ะเดี๋ยวแก้วเอาให้ดูใกล้ๆนะ ตัวโมดูลกล้องที่เป็นดีไซน์ใหม่แบบนี้นะครับ คือทุกคนเห็นตัว ring ที่เป็นกรอบด้านล่างตรงนี้ไหมนี่นี่นี่เดี๋ยวเอาให้ดูใกล้ๆ เห็นไหมครับ ช่วงนี้ ที่มันจะมีความไม่สมมาตรกันนะเป็น symmetric design เนี่ย คือเขาได้แรงบันดาลใจมาจากจันทรุปราคาแล้วก็สุริยุปราคานะครับ มันจะไม่เหมือนกันนะ ถ้าเกิดเป็น เอ็กซ์ ร้อย ตัวปกติเนี่ย มันจะมีความ curve ของตัว ring เนี่ยมาโผล่ด้านข้างตรงนี้เยอะนะครับ ซึ่งอันนี้มาจากจันทรุปราคา แต่ว่าถ้าเกิดที่มาเว้าตรงกลางด้านล่างแบบนี้คือรุ่น Pro นะครับ ซึ่งได้แรงบันดาลใจมาจากสุริยุปราคา ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยแก้วรู้สึกว่าเขาเข้าใจแบบว่าผูก story ในเรื่องของการดีไซน์อะไรพวกนี้นะ เวลาเราดูพวก commercial แล้วเราจะเข้าใจว่า อ๋อ นี่คือสาเหตุที่เขาเลือกจะวางดีไซน์ออกมาในลักษณะแบบนี้ แล้วมันก็มีเรื่องให้พูด มีเรื่องให้เล่าค่อนข้างเยอะนะครับ อ่ะ ทีนี้ในเรื่องของความหนานี่ยังไม่ได้เปิดเครื่องเลยนะ ความรู้สึกของแก้วคือ ตัว Pro เครื่องนี้หนากว่าและหนักกว่า vivo X เก้าสิบ Pro แต่ถามว่าเครื่องไหน grip ดีกว่ากัน แก้วรู้สึกว่าเครื่องนี้ grip ดีกว่าในการจับนะครับ ในการล็อกแบบนี้ดีกว่า แล้วก็การป้องกันรอยนิ้วมือถือว่าทำได้พอๆกันนะ ด้านล่างก็ปกติเนาะ พอร์ต ยู เอส บี Type C ลำโพงสเตอริโอ ถาดใส่ซิม ส่วนด้านบนก็เป็นนี่เลยอันเดิม Choker Professional Photography เหมือนเดิมนะครับ มีไมโครโฟนหนึ่งตัว แล้วก็มี ไอ อาร์ Blaster อ่ะ ดูรอบๆตัวเครื่องกันประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดเครื่องกันเลยครับ นี่เปิดเครื่องแล้ว ต้องบอกว่า Operation System หรือว่าตัว โอ เอส ของเครื่องที่แก้วได้มาเนี่ย มันจะเป็น Origin โอ เอส นะ ไม่ใช่แบบว่าเป็น โอ เอส ที่เป็นแบบ global นะครับ อันนี้แก้วยังไม่แน่ใจว่าเวอร์ชันที่เป็น global เนี่ย จะได้ โอ เอส ที่เป็นเวอร์ชันใหม่แล้วหรือเปล่า หรือว่ายังเป็น FunTouch โอ เอส อยู่ แต่ใจจริงนะ ด้วยความที่เคยใช้ Origin โอ เอส มาหลายตัวมากๆ อยากให้มีโอกาสได้ลอง เพราะว่าลื่น แล้วก็มีพวกแบบเขาเรียกว่าเป็นซอฟต์แวร์ในการช่วยเหลือที่เป็น shortcut ที่เอามาวางในหน้า home อ่ะ เยอะมากแล้วก็มีความ flexible มากๆนะครับ อ่ะ เรามา set up ไปพร้อมกันนะครับ ดูพร้อมกันเลย เอ้า เดี๋ยวนะ เอ้า เซนเซอร์ fingerprint ไม่ใช่ ultrasonic หรอ เป็น optical หรอ ปกติถ้าเป็นของ Qualcomm Ultrasonic เนี่ย มันจะทีเดียวแล้วจบเลยนะ มันจะไม่ต้องมาแตะหลายๆรอบแบบนี้ โอ้ยเศร้าอ่ะ จริงปะเนี่ย หรือว่าอันนี้คือเป็น Ultrasonic แบบใหม่ที่ทีเดียวไม่ได้แล้วหรอ อันนี้คือเป็นอีกหนึ่งจุดขายที่แก้วพูดบ่อยมากนะ ไอตัวเซนเซอร์ fingerprint ที่เป็น Ultrasonic เนี่ย คือถ้าเกิดไม่ได้ก็มีความแอบเสียดายเหมือนกันนะ เป็นไง คือจะบอกว่า Origin โอ เอส เนี่ย มันเป็นอะไรที่แบบ มันลื่นมากอะทุกคน คือแก้วเคยใช้ Origin โอ เอส ตั้งแต่ vivo X หกสิบ Pro Plus แล้วก็ติดใจมาตลอด แล้วก็มีความหวังว่าสักวันหนึ่งคนไทยจะได้ใช้บ้าง หรือว่า vivo อาจจะเอาบางฟีเจอร์ที่อยู่ใน Origin โอ เอส เนี่ยมาปรับก็ยังดีนะ แต่ตอนนี้ก็คือยังไม่เห็นนะครับว่าจะเป็นยังไง ก่อนอื่นเลย step แรกแก้วขอเปลี่ยนภาษาก่อน พอตอนนี้อ่านอะไรไม่ออกเลย ทุกคน เครื่องจีนแต่ว่ามีภาษาไทยนะ เฮ้ยโอเค โอเค ได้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 อ่าระหว่างที่รอแอปมันโหลดเสร็จ เราจะมาใส่เคสกันเลยนะ นี่ ใส่เข้าไปปึ๊บ โอ้โห feel มันใช้ได้อยู่นะ grip มันแน่นขึ้นแล้วก็ขอบของตัวเคสเนี่ยถือว่าขึ้นมาสูงใช้ได้เลยนะถือว่าเป็นเคสนิ่มที่แถมมาที่โอ้ feeling ดีมากอ่ะแล้วก็ตัวตัวขอบของเขาอะเขาจะครอบตรงกรอบตัว ring โมดูลกล้องไปด้วยนะครับ ไอที่เขียนว่า Vario เอ พี โอ Sona เนี่ยไม่เห็นแล้ว นี่หายไปแล้วอ่ะสำหรับคืนนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันดึกมากแล้วทุกคนมันจะตีหนึ่งแล้วอะแก้วขอตัวไปอาบน้ำพักผ่อนก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะต้องตื่นเช้าไปเวิร์กช็อปกับทางทีม vivo นะ แล้วก็เดี๋ยวยังไงซะจะมีโอกาสได้อยู่กับ vivo X ร้อย Pro เครื่องนี้ประมาณ สอง วันเลยก็คือได้อยู่ทั้งที่ปักกิ่งต่ออีกวันหนึ่งแล้วก็ได้อยู่ที่เซินเจิ้นอีกวันหนึ่งนะครับ อะไรที่สามารถจะ test ให้ได้ในกรอบเวลาประมาณนี้เดี๋ยวจะ test ให้หมดเลยเนาะก็คือจะเน้นไปที่เรื่องกล้องนั่นแหละ แล้วก็เดี๋ยวจะมาทำเป็นแบบวิดีโอรีวิวสั้นๆเนี่ยให้กับทุกคนได้ดูเป็นออเดิร์ฟก่อนนะครับ ไว้เครื่องนี้วางขายจริงในไทยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยเดี๋ยวแก้วจะทำ full review ให้ดูอีกรอบหนึ่งเนาะอันนี้ก็เอามาให้ดูเป็นแบบให้คนตัดสินใจหยอดกระปุกไว้รอก่อนก็แล้วกันนะครับ ไปแล้วไปนอนก่อน สวัสดีครับ อ่ะ สวัสดีอีกครั้งครับทุกคน คือตอนแรกเนี่ยแก้วกล่าวว่าจะอัพคลิป Unbox เนี่ยตั้งแต่เมื่อคืนเลย แต่ก็มานอนนึกดูว่าถ้าเกิดเราอัพไปแล้ว แต่ว่าไม่มีตัวอย่างภาพให้กับทุกคนได้ดูเลยเนี่ย มันคงจะแห้งไปหน่อยเนาะ ก็เลยตัดสินใจว่าช่วงเมื่อคืนประมาณแบบตีหนึ่งตีสองเนี่ย แล้วก็ช่วงเช้าวันนี้แก้วได้ออกไปเดินถ่ายภาพมาสักเล็กๆน้อยๆนะครับมาให้ทุกคนได้ดูกัน ทั้งภาพที่เป็น Night Mode แล้วก็ภาพที่เป็นการถ่ายย้อนแสงดวงอาทิตย์เนี่ยที่เขาโปรโมทมากๆเนี่ยแก้วได้ลองแล้วนะ เราต้องบอกว่าไม่เสียราคาคุยทำได้จริงอย่างที่เขาพูดเอาไว้จริงๆนะครับ อย่างเมื่อคืนเนี่ยตอนตีสองแก้วเดินออกไปรอบๆโรงแรมนะครับ แล้วก็ไปลองใช้ Night Mode ในแต่ละกล้อง แล้วก็ลองใช้โหมด Long Exposure นะครับ คือเรื่องของ Night Mode เนี่ยต้องบอกว่าคุณภาพตัวไฟล์ทั้งกล้องหลัก Ultra Wide Angle แล้วก็ Telephoto เนี่ยอยู่ในระดับที่เราค่อนข้างไว้ใจได้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าตัว Ultra Wide Angle เนี่ยด้วยความที่เซ็นเซอร์เขาใช้เป็น เจ เอ็น วัน เนาะ แก้วยังรู้สึกว่าด้วยซอฟต์แวร์ที่มันเป็นการติดเครื่องแบบโรงงานเนี่ย มันยังมีบางจุดที่เวลาถ่ายออกมาแล้ว exposure มันยังไม่สม่ำเสมอเท่ากับกล้องหลักแล้วก็ telephoto นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวรออัปเดตกันไป แต่ว่าเนื้อไฟล์กับสีสันเนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับ อีกอันนึงที่ได้ลองก็คือโหมด long exposure หรือว่าการลากเส้นไฟอะไรแบบนี้ เราสามารถใช้ได้ สาม เลนส์เลยนะ ก็คือกล้องหลัก Ultra Wide Angle แล้วก็ Telephoto สามารถใช้ Long Exposure ได้แบบที่ไม่จำเป็นจะต้องมีขาตั้งกล้องนะครับ ก็คือแบบยกขึ้นมาแล้วก็กดถ่ายไปเลยแบบที่แก้วถ่ายเส้นไฟให้ดูเนาะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบ เออ อยากเราอยากได้ฟีเจอร์แบบนี้ในรุ่น Pro บ้าง เพราะว่าจริงๆแล้วอะฟีเจอร์แบบนี้มันเคยอยู่ใน Pro Plus ของ vivo เอ็กซ์ เก้าสิบ Pro Plus มาก่อน ซึ่งพอเขาย้ายมาอยู่ในรุ่น Pro แล้วมันใช้งานง่ายขึ้นเนี่ย มันก็ดีต่อผู้ใช้งานนะครับ อันนี้คือช่วงกลางคืนที่ได้ลองเนาะ อีกอันนึงก็คือการถ่ายภาพในช่วงกลางวันนะครับ ที่เป็นการถ่ายภาพย้อนแสงโดยเน้นเรื่องของกล้อง Telephoto สี่จุดสาม เอ็กซ์ เนี่ย คือแก้วอ่านสเปค แก้วคิดว่าเซนเซอร์ถ้าถ้าไม่ผิดนะ จะเป็น ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดห้าแปด ก็คือเป็นเซนเซอร์ตัวเดียวกับที่อยู่ในกล้อง Telephoto สอง เอ็กซ์ ของ vivo เอ็กซ์ เก้าสิบ Pro ซึ่งต้องบอกว่าเซนเซอร์ตัวเนี้ยไซส์ของเขามันค่อนข้างใหญ่เลยนะ หนึ่งทับสองห้า ประมาณนั้นนะครับ ซึ่งเวลามันมาอยู่บนกล้อง Telephoto สี่ เอ็กซ์ ตัวเนี้ย ระยะในการซูมที่เราหวังผลได้ เท่าที่แก้วลองนะ คือประมาณ ห้าสิบ โอเคมากๆนะครับ แล้วก็ หนึ่งร้อย เอ็กซ์ แก้วมีโอกาสได้ลองกับ Galaxy เอส ยี่สิบสาม Ultra บอกเลยว่าห่างกันไม่เยอะ ห่างกันน้อยมากจริงๆ เป็นแบบ ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือหลักหน่วย ก็คือใครที่เน้นในเรื่องของการซูมแล้วอะมาใช้ตัวนี้แก้วว่าค่อนข้างโอเคแล้ว แต่ว่าภาพนิ่งนะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นการซูมด้วยการใช้ในการถ่ายวิดีโอเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ลองเยอะ ก็เลยยังอาจจะยังหาข้อสรุปให้ตอนนี้ไม่ได้นะ แต่เท่าที่ลองมาเนี่ยรู้สึกว่า ยังไม่ได้ดีมาก แต่ก็ถือว่าทำได้ดีกว่ารุ่นที่แล้วนะครับ อีกอันนึงที่ได้ลองก็คือการถ่ายภาพแบบย้อนแสงด้วยกล้อง telephoto เนี่ย คือด้วยการ coating ตัวเลนส์แล้วก็ด้วยชิ้นเลนส์ที่เขาได้มีการร่วมพัฒนากับตัว ZEISS อันใหม่เนี่ย มันทำให้เราสามารถจะถ่ายย้อนดวงอาทิตย์ได้โดยที่ทั้งตัวระบบวัดแสงเอ่ยทั้งตัวฮาร์ดแวร์ที่เป็นการตัดแสงอะ่ะ มันทำให้เราสามารถจะเก็บดวงอาทิตย์มาแบบกลมๆได้เลย แล้วก็สีสันสวยมี shape ที่ชัดมากๆนะครับ รวมไปถึง Dynamic Range ในกล้อง telephoto ตัวนี้มันยังเพียงพอที่เราจะเก็บรายละเอียดส่วนที่เป็นแบบฉากที่เป็น foreground ด้านล่าง อย่างภาพที่แก้วถ่ายมันจะเป็นดวงอาทิตย์อยู่ด้านบนเนาะ แล้วก็ด้านล่างเป็นวิวเมืองเนี่ย มันก็ยังเก็บรายละเอียดของส่วนที่เป็นเมืองมาได้ค่อนข้างดีนะ ซึ่งจุดนี้ก็รู้สึกว่าเออ มันอาจจะทำให้คนที่ชอบในการถ่ายภาพ landscape เนี่ยได้ explore มุมมองใหม่ๆ เพราะก่อนหน้านี้คนชอบถ่าย land อะแต่ชอบใช้กล้องหลักกันใช่ไหม แต่จริงๆแล้วกล้อง telephoto เป็นอีกหนึ่งเลนส์ที่เอามาถ่าย landscape ดีมากๆนะครับ เพราะว่ามันสามารถดึงฉากหลังกับ object ที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยเข้ามาชิดกันได้อยู่ในเฟรมเฟรมเดียว ซึ่งมันก็จะให้ภาพที่ดูมีความแตกต่างเนาะ ก็เดี๋ยวไว้วันนี้จะได้มีโอกาสไปลองในช่วงบ่ายอีกนะครับ ซึ่งน่าจะได้ลองประมาณอีก สาม ชั่วโมง คิดว่าน่าจะพอเห็นอะไรชัดเจนมากขึ้น แล้วเดี๋ยวตอนกลับไทยเนี่ยจะไปเล่าให้ฟังอีกรอบนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้รอบนี้ลากันจริงๆแล้วนะ ไว้เจอกันครับ สวัสดีครับทุกคน